ดี สามสิบสอง Standard จาก Jonsbo เคสจิ๋วใส่เมนบอร์ด Micro ATX ได้ ใส่ชุดน้ำปิด สอง ตอนได้ และที่สำคัญขนาดเล็กพกพาง่าย ตั้งบนโต๊ะก็ไม่กินพื้นที่นะครับ ราคาไม่แพงได้มาไม่ถึง 2,000 ตัวนี้อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูกัน ซึ่งผมก็ได้มาเป็นเดือนแล้วแต่ก็ไม่ได้มีเวลาเล่นสักที จนในที่สุด เดี๋ยวจะแกะตัวนี้ออกมาสำรวจดูเพื่อเดี๋ยวไปทำรายการจัดให้กันนะ คิดว่าเป็นเคสอีกหนึ่งตัวที่น่าจะสวยแล้วก็ใส่ฮาร์ดแวร์ได้เยอะดีนะครับ ใส่ได้น่าจะตัว Core ไอกง ไอ เก้า แบบนี้ก็น่าจะเอาอยู่ Core ไอ เก้า Core Ultra เก้า Ryzen เก้า น่าจะพอได้นะครับ เราแกะกล่องเทออกมากันเลย เคสก็จะเป็นเคสก็จะเป็นเคสจากจีนเนาะแต่ก็แน่นอน Jonsbo ก็ทำเคสออกมาได้ดีในหลาย ๆ ตัวอย่าง ดี สามสิบเอ็ด อย่างนี้ก็สวยนะครับ ดี สามสิบสอง ก็จากในรูปก็ดูดีไม่แพ้กันอ่ะเรามาดูกัน ข้างในเจ้า ดี สามสิบสอง Standard เขาจะมีแยกย่อยออกเป็น สอง รุ่นก็คือรุ่น Standard และรุ่น Pro เข้าใจว่ารุ่นที่เป็นรุ่น Pro ก็มีตาข่ายที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็พอร์ตเยอะขึ้นนะครับ รู้สึกจะมี ยู เอส บี เพิ่มอีกหนึ่งพอร์ต แล้วก็ด้านในที่เป็น cover ของตัว power supply ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสั้นปิดได้พอดีมีฐานรองอะไรกันแบบนั้นไป แต่สำหรับผมเอาแค่ Standard ก็พอเพราะว่าไม่ได้จำเป็นต้องเพิ่มเงินขนาดนั้นนะ แค่ Standard ก็ดูดีแล้วอะ เคสดู sizing แล้วก็ตามที่หาในข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตมา ไซส์เขาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ลิตรโดยประมาณนะครับ ดังนั้น ยี่สิบห้า ลิตรนี่ก็จะใหญ่กว่าพวก เอ็น อาร์ สองร้อย เคสที่เป็นทรงเนี้ยหลาย ๆ ตัวเลย แต่ก็จะจุฮาร์ดแวร์ได้เยอะขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกัน พอแกะกล่องออกมาอุปกรณ์อื่น ๆ ก็ไม่ได้มีติดมาเป็นกงเป็นกล่องอะไรแบบนี้นะ จะเป็นถุงอยู่ด้านในหมดเลย เริ่มจากตัวหน้าเคสก่อนแล้วกันนะครับ ตัวหน้าเคสเองก็จะเป็นลักษณะตาข่ายแบบนี้นะฮะแต่เป็นเหล็กนะ แล้วก็เจาะรูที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 ใช้ ซี เอ็น ซี เจาะนั่นแหละ ด้านล่างก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ที่เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี แล้วก็ Audio รวมถึงปุ่มเปิดปิด พร้อมกับตัวฐาน ตัวฐานก็ดูสวยดีนะ ฐานของเขายกตัวเครื่องสูงขึ้นมาทำให้มี flow ด้านล่างมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับก็จะเป็น thumb screw ในฝั่งของตัวกระจกทั้งบนทั้งล่าง ซึ่งเวลาที่จะแกะก็ใช้มือหมุนได้เลยเนี่ย thumb screw บนล่างตรงนี้ ฝาข้างกระจก ตัวนี้เป็นฝาข้างกระจก น่าจะมีเวอร์ชั่นฝาข้างที่เป็นฝาข้างตะข่ายเหมือนกันนะ แจ่มเลย ส่วนบริเวณด้านหลังของตัวเคสเองก็จะมีช่องนะครับสำหรับใส่ expansion slot หรือว่าตัวการ์ดขยายต่างๆ การ์ดจอก็จะกิน สอง ช่องถึง สาม ช่องไปแล้วในปัจจุบันก็สามารถถ้าเป็นเมนบอร์ด Micro ATX ก็จะใส่การ์ดเพิ่มด้านล่างได้อีก หนึ่งถึงสอง ช่องแล้วแต่รุ่นบอร์ดเนาะสำหรับตัวการใส่การ์ดก็ขันตามด้านหลังออกมานะครับ ซึ่งเป็นน็อต thumb screw แบบไม่ได้ลอยด้วยนะฮะหลุดออกมาเลยแบบนี้แล้วก็ขันด้านในอีกทีหนึ่งใส่การ์ดเข้าไป ฝาอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นฝาเหล็กสีดำทำสีดำมา งานถือว่าดูดีอยู่นะ งานทรงงานสีดูตามขอบถือว่าดูดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ด้านบน เป็นรูๆแบบนี้โล่งๆเลยใส่หม้อน้ำได้สองตอนแบบสองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรเท่าที่ผมศึกษามานะ แล้วก็บริเวณฐานครับ ก็จะมีแผ่นกรองฝุ่นแม่เหล็กหรือเปล่าเอ่ย แผ่นกรองฝุ่นแม่เหล็กมาให้หนึ่งแผ่นตรงนี้สามารถใส่พัดลมด้านล่างได้ด้วยนะครับ พัดลมเข้าใจว่าใส่น่าจะสามตัวได้นะหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสามตัวหรือหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรสองตัว แล้วก็นี่แผ่นกรองฝุ่น มีเขาเรียกว่าแม่เหล็กมาให้ ตัวฐานสี่มุม ฐานทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีโฟม อี วี เอ รองฐานมาให้ด้วย รวมๆพันกว่าบาท ถ้าเห็นจากผิวด้านนอกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราจะเจาะลึกเข้าไปภายในเคสกันครับ มาเรามาแกะดูด้านในกันดีกว่านะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ไขควง ใครสนใจก็ในตะกร้ามีปักเอาไว้นะฮะ หรือจะลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ เป็นไขควงที่สารพัดประโยชน์ กล่องละร้อยกว่าบาท ลองดูแล้วกัน ใช้เป็น พี เอช สอง นะ แถวที่สองจากข้างบนปุ๊บ มา แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุยแกะเคสกันเลย เริ่มจาก อ่ะ ฝานี้ก่อน ฝานี้จริงๆใช้มือหมุนได้เลย หนึ่งตัวบน หนึ่งตัวล่าง แล้วก็ดึงออกมา เอามือรองไว้ด้วยนะ อ่า ถ้าไม่เอามือรองนะ แล้วสมมติคุณใช้โต๊ะกระจกนะ ฟาดโป๊ะ แตก <laughs> ผมโดนมาเยอะ เจ็บมาเยอะนะครับ เอ้ย แต่อาจจะไม่แตกก็ได้เว้ย เพราะอะไรรู้ป่ะ ขอบตรงนี้ นี่ เขาพับโลหะมาเป็นฐานรองไว้เฮ้ย ถ้าจะเข้านะ เข้าโลหะก่อน ดังนั้น ผมมองว่าถ้ามันโล่งแบบนี้ มีโอกาสที่จะไม่แตก เออ อันนี้ดี อันนี้ดี ใส่ใจดีว่ะ ดีเทล บางเจ้าเขาจะตัดตรงนี้ออกไปเลยอะ จะเหลือแค่ขอบนี่ ไม่พับแบบนี้มาให้ อันนี้ถือว่าแจ๋วแจ๋วแจ๋ว วิธีล็อกก็จะเป็นสลักเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อต ส่วนอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ไขควงขันแล้วแหละ สองตัว เพราะว่าไม่ได้เป็นตั้มสกรูมา มาลองดูกัน นี่หัว พี เอส ทู ตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สอง พอเข้ามาถึงโครงสร้างด้านในนะครับ ก็จะเจอกับตัวเคสลักษณะนี้ มีถุง ถุงน็อตมาให้หนึ่งถุง ไม่มีกล่องแยกมานะ ตามราคาเคสหรอมั้งเนี่ย แล้วก็เป็นโครงด้านใน ซึ่งโครงตรงนี้ก็จะเอาไว้ใส่เมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดก็จะเป็นไซส์พวก Micro เอ ที เอ็กซ์ ไอ ที เอ็กซ์ หรือ ดี ที เอ็กซ์ ก็ใส่ได้ ช่อง space ด้านหลังการเก็บสายถือว่า เออ ดีอยู่นะ มีรูต่างๆ สอดเอาไว้ สามารถใช้เขาเรียกว่าเมนบอร์ดแบบซ่อนสายได้นะ ที่เป็น mATX อ่ะ พวก Project Zero หรือตัว บี ที เอฟ นะของ ASUS ได้อยู่ เจาะรูมาค่อนข้างโล่ง ดังนั้นคุณจะสอดสายเก็บสายผมว่า easy เลยสำหรับเคสตัวนี้ space ด้านบน กับการใส่หม้อน้ำผมว่าถ้าถ้าเป็นเมนบอร์ดที่ไม่ได้ยื่นออกมาเยอะมากๆน่าจะใส่หม้อน้ำหนาได้ นะครับซึ่งหม้อน้ำเขาก็จะรองรับ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะถ้าเป็น สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรแบบหนานะครับแล้วก็ ตัวปั๊มโป๊ะใส่ลงไปคิดว่าน่าจะจัดวางได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเดี๋ยวนี้ต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับตัว cover ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวบัง power supply ซึ่งจริงๆไม่ต้องขันก็ได้เราสามารถใส่ power เข้าไปในช่องนี้แล้วก็ขันน็อตจากด้านบนซึ่งไอ้ด้านบนเนี้ยการจะขันก็ต้องขันจากทางด้านหลังเช่นกันสองจุดเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวที่หนึ่ง ใช้เป็นน็อตเกลียวหยาบนะครับตัวที่สอง แล้วก็สไลด์ออกมาเลยอ่า เราก็จะเห็นด้านบนที่ fix มาแบบนี้โครงเคสจริงๆคือเบามากนะ เบาเลยล่ะนะครับใส่ตึ๊บตรงนี้แล้วก็ตัว power อย่างที่บอกครับสอดมาด้านบนแล้วก็จะมี รูน็อตอยู่ซึ่งสามารถใส่ power size เอ ที เอ็กซ์ ได้นะครับไซส์ยาวก็ใส่ได้แต่ถ้ายาวมากๆอาจจะทำให้มันติดตัวการ์ดจอก็ได้ดังนั้นเอาเป็นมาตรฐานนะความยาวของตัว power นะครับ เอาเป็นมาตรฐานไว้ก่อนความยาวสักหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบแบบนี้กำลังกำลังสวย เดี๋ยวไว้ประกอบแล้วก็มาดูกันอีกทีกันแล้วกันเนาะส่วน บริเวณสำหรับสายนะครับตัวสายเนี่ยเขามีสายอะไรมาให้บ้างดูกัน สายที่มีมาให้นะครับ อันดับแรกคือสาย Type C ตรงนี้เป็นสาย Type C เสียบลงบอร์ดอันนี้จะเป็นสาย Audio นะครับตัว Audio Front Panel แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆคือ Front Panel จ้ะ Front Panel รวมมาให้แล้วอันนี้ดีนะเคสพันกว่าบาทรวมมาให้เลยถือว่าใส่ใจรายละเอียดดีมากๆนะครับส่วนฝาด้านหน้าเองถอดได้ไหมวะฝาด้านหน้าเหมือนจะ fix มาเรียบร้อย ยิง rivet มาเรียบร้อยถอดไม่ได้นะครับตัวนี้ถอดออกมาไม่ได้ฝังมาเลยสำหรับตัว standard ตัว Pro ไม่รู้เป็นไงยังไม่เคยลองเหมือนกันนะฮะฮาร์ดดิสก์ไซส์ใหญ่ได้หนึ่งตัวฮาร์ดดิสก์ไซส์ สองจุดห้า นะครับได้สองตัวนั่นเองเนาะสำหรับ clearance นะครับของตัว cooling นะฮะถ้าเป็น Intel เขาบอกว่าได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะ clearance ที่เป็น Air Cooler นะได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่ส่วน clearance นะครับที่เป็น เอ เอ็ม ดี จะได้หนึ่งร้อยหกสิบสามส่วนการ์ดจอครับความยาวอยู่ที่สามร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรขึ้นอยู่กับตัว power supply ว่ายาวแค่ไหนถ้า power ยาวมากก็อาจจะติดก็ได้แต่ผมมองว่า power มาตรฐานก็น่าใส่การ์ดจอยาวๆพวกสามพัดลมได้อย่างสบายๆเลยนะครับนี่ก็คือตัวเคส ดี สามสิบสอง ให้ดูกันส่วนวิธีการประกอบกับเดี๋ยวเรามาดูว่าทำอย่างไรฝาบนก่อนเลยอันดับแรก นี่ปิดฝาบนแล้วก็จัดการ ขันน็อตนะครับหัวแบน เกลียวหยาบกันพื้นที่ปึ๊บ หนึ่งอันตรงนี้ แล้วก็หนึ่งตัวตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นเคสที่ประกอบง่ายทำง่ายอยู่พื้นที่เยอะ แล้วก็ไม่กินพื้นที่มากนะครับ ฝาหลัง สอดเข้าไปโป๊ะ แล้วก็ดันปิด นี่ ขันน็อตสองตัวบนล่าง หัวแบนนะครับ เกลียวหยาบเหมือนเช่นเดิม มีมาให้ ติดกับตัวเคสมาอยู่แล้ว ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ ตัวที่สองข้างล่าง ส่วนกระจกนะครับ กระจกก็ปิดลงไปได้เลย ไม่หนักมากนะ กระจกน่าจะหนาสามมิลนะ ไม่ได้หนามาก เนี่ย ดูนะ ตัวล็อกมัน อ้าวพออย่างนี้ไม่เป็นเนี่ย พอเกลี่ยไปนิดนึงมันจะไหลมาหน่อยนึง แต่มันก็ยังไม่ร่วงนะครับ ใช้เป็นปั๊มสกรูหมุนได้เลย หมุนมือปุ๊บแบบนี้ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง อ่ะ ส่วนฝาปิดนะครับ บริเวณ expansion slot ก็ใส่เข้าไป ชึบ นี่ ก็ประกอบกับเสร็จสมบูรณ์กับเป็นเคสเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ อันนี้ให้ดูโครงสร้างเคสโดยภาพรวมก่อนของ ดี สามสิบสอง Standard นะครับ เดี๋ยวไว้จัดให้เราจะประกอบให้ดูกันเต็มรูปแบบอีกทีกับการใส่เมนบอร์ด ใส่การ์ดจอกัน แล้วก็เดี๋ยวจะหาเมนบอร์ด Micro ATX เอามาใส่กันด้วย เดี๋ยวดูว่าจะใช้เป็น Quadra หรือว่า เอ็กซ์ สาม ดี เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ นี่คือ ดี สามสิบสอง นะ มารีวิวให้ดูกันแล้วสำหรับหลายๆคนที่ถามหากันนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจในราคาน่ารักครับ